ครับสวัสดีครับ FC ช่องคุณลำใยพระสมเด็จ วันนี้เราอยู่วัดบ้านไร่นะครับตำบลกุดพิมานอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้เรา พา FC มา นมัสการแล้วก็ สักการะหลวงพ่อคูณนะครับ เพื่อระลึกถึงหลวงพ่อนะครับ นี่ครับวันนี้เราก็จะพา FC เข้ากับไปนมัสการหลวงพ่อนะครับ ซุ้มคุณทองนะครับนี่ครับ หลวงพ่อคูณก็นั่งอยู่นั่นนะครับ วันนี้เราจะพา FC มากราบนมัสการหลวงพ่อด้วยกันนะครับ วันนี้เราพา FC มาจาก ประเทศจีนนะครับสองท่าน สามกับ เนี่ยมาจากประเทศจีนครับ เพื่อที่จะมา สวัสดีครับนี่ครับ สวัสดีครับผม
วันนี้เรามา
วัดบ้านไร่
ไร่นะครับมา
ครับผม
ตามรอยหลวงพ่อคูณ
ครับผมตามรอยหลวงพ่อคูณนี่ครับ สวัสดีครับ มาดามสวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ครับ โอเคนี่ครับ เราได้พา FC จากประเทศจีนนะครับ มาระลึกถึงหลวงพ่อนะครับนี่ครับ นี่ครับ เรากำลังจะเข้าไปพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อนะครับ นี่ครับ เขาก็มาทำคลิปวิดีโอเหมือนกันครับ เพื่อที่จะ ตามรอยหลวงพ่อคูณนะครับ เขาก็ศรัทธาในหลวงพ่อคูณ อาจารย์เข้าพิพิธภัณฑ์ก่อนไหมครับ อาจารย์ครับ อาจารย์ต้น อาจารย์ต้นครับ นี่ครับก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อนะครับ ตอนนี้ก็ไปตามสภาพนะครับ โครงการวัดบ้านไร่สร้างพระธาตุเจดีย์ศรีปริสุทโธนะครับ นี่ก็ใส่บาตรประจำวันเกิดนะครับ นี่ก็เป็นภายในบริเวณวัดนะครับ นี่ก็รูปเหมือนหลวงพ่อคูณนะครับ ก็ตามศรัทธานะครับบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับทำบุญ ก็มีญาติโยมเข้ามา ทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
它可以有一个位，有一个就是那个走到大象那个下面了，知道吗？位是59，走那个99，还就
唔係啊，你行嗰度啊，正面嗰度就把位。
嗯嗯，这个也行。
นี่ครับก็จะมีภาพหลวงพ่อ อิริยาบถต่างๆนะครับ ที่อยู่ ภาพตอนนี้ก็เริ่มซีดแล้วครับนี่ครับ ภาพเหล่านี้อนาคตท่านก็จะไม่ค่อยเห็นแล้วครับเขาก็จะค่อยๆเจือจางหายไปนะครับ
这个拜这个嘛，你拿那个金片来贴。这个就随意的，这个随意，你放那个，他之后就什么取那个拿这个花跟那个，
นี่ครับอาจารย์ต้นก็กำลังอธิบายแล้วก็
ครับ
เรียกว่าเป็น
这个就许个愿嘛，拿高花跟那个蜡烛啊香烟，然后那个金片就贴在他的那个龙婆库的身上嘛。
我去拜咗先啦，
啊嗯，这个钱就放在这个
哦，
随意。
นี่ครับผมก็ทำร่วมทำบุญนะครับ
拿花，
แล้วก็จุดธูปเทียนตามศรัทธานะครับนะครับ
拿花，对。
เรียกว่าเดินทางมาจากประเทศจีนเลยนะครับ
对，30。
ศรัทธา ตัวจริงนะครับ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเลยนะครับศรัทธาในหลวงพ่อคูณเป็นอย่างมากครับ
先点先，还没拜先点啊，点好找蜡烛先，啊嗯，先点。蜡烛点，然后蜡烛就放那边。蜡烛在下面嘛，可以拿。点完了后拿来这里拜去许个愿去，然后许愿完再放那个烟。
那边有，嗯。
จะมาสักการะหลวงพ่อคูณนะครับ เนี่ยกำลังไปปิดทอง องค์หลวงพ่ออยู่นะครับ นี่ครับ มาด้วยแรงศรัทธา มาด้วยความเลื่อมใสนะครับในหลวงพ่อคูณปริสุทโธ เป็นพี่น้องชาวจีนนะครับอยู่ที่ประเทศจีนนะครับเดินทางมาสักการะแล้วก็ รำลึกถึงหลวงพ่อคูณนะครับนี่ครับ บารมีหลวงพ่อนะครับ
ข้าพเจ้าและคนพระเจ้าขอบารมีพระคูณช่วยประสิทธิ์ประสาทพรข้าพเจ้าในการเปิดบารมีให้กับ ลูกศิษย์ลูกหาสาธุชนด้วยสาธุสาธุ
นะครับมาด้วยศรัทธามาด้วยแรงศรัทธาจริงๆนะครับ ในวันนั่งเครื่องบินมาจากประเทศจีนเลยนะครับเพื่อที่จะมา กราบหลวงพ่อคูณปิดทองหลวงพ่อคูณสักการะครับ นะครับ บารมีหลวงพ่อนะครับ เรียบร้อยครับจุดธูปจุดเทียนปิดทองเรียบร้อยนะครับนี่ครับ ก็ยังมีคนมาเรื่อยๆนะครับ ยังมีศรัทธาญาติโยม มาทำบุญกันต่อเนื่องนะครับ ครับตอนนี้เราก็ออกมาที่นี่ครับ มาภายนอกครับพระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปที่ นู่นนะครับ เนี่ยภายในวัดก็ ญาติโยมก็หายไปเยอะครับ มีน้อยมากครับวันนี้ เราก็ทำคลิปให้กับ FC ได้เห็นบรรยากาศภายในวัดบ้านไร่นะครับนี่ครับ เขาเองก็ทำคลิปไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะไปให้กับ เพื่อนๆญาติเขาที่ประเทศจีนได้ดูนะครับ ได้ชมกัน เจดีย์ที่เรามองเห็นนั้นกำลังก่อสร้างอยู่นะครับ
哦，现在不能进去啊！
เราโชคดีครับวันนี้ปิด1วันครับโชคดีมากเลยครับ ปิด1วันครับ วันนี้เราโชคดีมากๆเลยครับที่วัดบอกว่าปิด1วันนะครับนี่ครับ เราก็เลยได้ชมแค่ข้างนอกนะครับก็ไม่เป็นไรอุตส่าห์ บินมาตั้งไกลนะครับ นี่ครับเจดีย์ก็กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ไม่เป็นไรครับไม่ได้ชมข้างในก็ข้างนอกก็พอนะครับ เนี่ยเจดีย์หลวงพ่อก็กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ เราถ่ายภาพบรรยากาศให้กับ FC ได้เห็นไปพร้อมๆกันนะครับ วันนี้โชคดีครับเขาหยุด1 วันนะครับ เราก็ได้ชมแค่ข้างนอกนะครับ
有啊，但係冇影到兩個爪啊，太大啦。用廣告你又唔理我，所以我冇用廣告啊。3、2、1。
ครับ
นี่ครับสวัสดีครับ มาตรงกับวันเขาปิด
เรียกว่าคนโชคดี มีโชคมากๆเลย <laughs> มันมีโชค
ครับ
โชคดีครับที่เขาปิดนะครับ
แล้วก็พากันไปกราบห้องหลวงพ่อก็ได้นะครับใต้โบสถ์นะครับ
ครับผม
ครับครับ
ปิดวันนี้วันเดียวพรุ่งนี้ก็เปิดต่อ
ครับ
ดูรางวัลกันนะครับรับโชคกันนะครับไปต่อไปได้นะครับ
นี่ครับ เดี๋ยวเราจะ ลงไปข้างล่างกับอาจารย์ต้นนะครับ เพื่อจะไป คู่กับพญานาค ในสระบ่อน้ำ
ถ่ายคลิปโอมถ่ายคลิปโอมครับ
เดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปโอม ไปโอม เรียกโชคเรียกลาภให้กับ FC นะครับ ช่องคุณลำไยพระสมเด็จนะครับ สวัสดีครับ นี่ครับเรากำลังเดินลงไปที่จะไป ทำพิธีโอม เรียกโชคเรียกลาภมหาเฮง ปังดังรวยนะครับนี่ครับ วันนี้เราโชคดีได้มากับอาจารย์ต้นนะครับ อาจารย์ต้นเป็น เรียกว่า พาชมวัดบ้านไร่นะครับ วันนี้ นะครับ โอ้ช้างเอราวัณสวยงามครับผม โชคดีครับ วันนี้เขาปิดนะครับเขาหยุด1 วัน เราได้พานักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับ มาจากแผ่นจีนแผ่นดินใหญ่ มาเยี่ยมชมหลวงพ่อวัดบ้านไร่ เสียดายครับ วันนี้หยุด1 วัน เราก็เลยไม่ได้พาเขาเข้าไปชมข้างในเขาอยากจะมาชมข้างในนะครับ นี่ครับ นู่นแหละครับหลวงพ่อยืนอยู่ บนช้างเอรานู่นแหละครับข้างบนเลยครับ
ถ่ายเป็นคลิปสั้นหน่อยพี่ลำใยเห็นหมดนะต้องถ่ายแนวตรงแนวตรง
ครับผมเดี๋ยวอาจารย์เดินหน้านะครับ เดี๋ยว อาจารย์เดินหน้ามาอีกครับ
เห็นถึงหัวไหม
โอ้ไม่เห็นหมดครับ มันขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับ
ได้ไหม
สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ
ครับ